สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ที่สถานีหมอชิตนะครับ รถไฟฟ้า bts นะครับ ก็ตรงนี้เป็นจุดต่อรถ แนะนำสำหรับคนที่มือใหม่หัดเดินทางในกรุงเทพนะครับ ไม่ใช่คนกรุงเทพเที่ยวต่างจังหวัดอย่างเดียว คนต่างจังหวัดก็เที่ยวกรุงเทพได้ เราลงมาจากตรงนี้นะครับ อันนี้อยู่ชั้นบนนะครับในตรงที่ ลงมา ให้ดูอย่างนี้นะครับ ก็ฝั่งนู้นเนี่ยเป็นสวนจตุจักรสวนรถไฟนะครับ แล้วก็ด้านนู้นทางที่ต่อไปยังตลาดนัดจตุจักรนะครับ ก็ตัวสถานีเนี่ยเขาจะมีหลายโซนหลายฟากนะฮะ ฝั่งนี้เนี่ยถ้าเกิดใครเดินทางต่อไปรังสิตแจ้งวัฒนะงามวงวานนนทบุรี นะครับ ก็ลงได้2อย่าง ถ้าลงด้านนู้นนะครับ ก็จะมาลงจะมีรถเมล์เข้ามาจอดนะครับ นะฮะ เข้ามาจอดนี่ฮะรถเมล์ก็จะเข้ามาจอดเขาจะไม่จอดด้านนู้นนะครับ แต่ว่าถ้าจะแท็กซี่เนี่ย ต้องไปคิวอยู่ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดู นู่นนะครับ คิวยาวๆอยู่ด้านนู้นนะครับ ไปเข้าไปขึ้นตามคิวนะฮะเขาเข้าแถวอยู่ ส่วนรถบัสตรงนี้ก็ดูให้ดีๆจังหวัดที่เขาจอดนะครับ เพราะบางทีเนี่ยเขาอาจจะไม่จอดตรงหน้าเราต้องมาจอดตรง เพราะมันเรียงกันมานะครับ ต้อง ตามคิวนะครับนะนั้นอาจจะต้องมีการวิ่งบ้าง แล้วก็วันที่ผมถ่ายเนี่ย เดือนกรกฎาคม 2560 เนี่ย เขาบอกว่ากำลังจะมีเปลี่ยนชื่อเส้นทางเรียกรถนะครับใหม่ อันนี้ก็ต้องสอบถามมีอะไรก็สอบถามครับ ตรงนี้เขาจะมีนายท่า ของบางสายอยู่นะครับ ที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ว่าสายไหนผ่านไม่ผ่าน สอบถามตรงนี้ได้นะครับนะเรื่องรถเมล์ แล้วก็ตรงนี้จะมีป้าย แต่ป้ายมันจะละเอียดมากนะครับ เนี่ย ที่แบ่งเป็นสายเนี่ย มีเป็น10กว่าสายหรือ20สายได้มั้งแต่ว่าเขา เป็นตัวละเอียดยิบยิบยิบมากนะครับ แนะนำว่าให้ search Google แล้วก็ดูว่าสายไหนไปไหนนะฮะ ดูข้อมูลใน Google จะดีกว่านะครับ มีเว็บมีอะไร นี่ก็เป็นฝั่ง นี้จะไปด้านเหนือนะครับ ส่วนใครที่ จะไป ต่อรถใต้ดิน MRT ก็ ลงเนี้ยมันก็จะมีทางไป ส่วนลงอีกด้านก็จะมีทางมุดลงไปเหมือนกันนะครับ อันนั้นไม่ต้องห่วง นะ ช่วงเย็นๆเนี่ยจะ เย็นๆกับเช้าๆเนี่ยคนแน่นมากนะครับ นี่เขาตีเป็นกรอบให้รถ เมล์เข้าโดยเฉพาะเลยนะครับ นะ แล้วก็อีกอันก็คือจะมีสาย A1 A2 อะไรตรงนี้นะครับ ก็จะวิ่งผ่านมาที่จะไปสถานี ไปสนามบินดอนเมืองนะครับ ก็สามารถ ขึ้นตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ สีฟ้าสีส้มก็จะเป็นรถแอร์นะครับรถปรับอากาศ ส่วนสี รวมทั้งสีเหลืองด้วย <laughs> ชักจะงงครับสีเยอะจริงๆรถเมืองไทย อันนี้ก็จะเป็นรถครีมแดงเนี่ยจะเป็นรถไม่ปรับอากาศ ปรับ <laughs> บางคนก็แซวบอกปรับตามสภาพอากาศนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลเนาะ สำหรับคนที่ไม่เคยมากรุงเทพแล้วมาต่อที่สถานีหมอชิตพอแล้วจะไปบขส.หมอชิต ทีนี้ถ้าไปบขส.หมอชิตเนี่ย มันไม่ได้อยู่ตรงนี้ส่วนรถไฟเนี่ยมันกั้นอยู่ไปอยู่อีกด้านหนึ่งแล้วก็ไม่มีทางลัดไม่มีระบบอะไรผ่านทั้งสิ้น ตามสไตล์ประเทศไทยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณมีทางเลือกสองทางหนึ่ง รถบัสบางคันตรงนี้เนี่ย จะผ่านตรงนี้แล้วไปเข้าหมอชิต ถามนายท่าตรงนั้นนะครับผมไม่แน่ใจในทุกสายเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะไม่พูดทั้งหมดนะครับ ถามนายท่าตรงนั้นหรือถามใครก็ได้หรือ ลองหาข้อมูลนะครับ ผมเข้าใจถ้าผมเข้าใจไม่ผิดสาย3น่าจะเข้านะ สาย3แต่ว่าอย่าเชื่อผมตรงนี้ลองเช็คข้อมูลดู นะฮะ แต่เหมือนผมเคยขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นสีเหลืองครับปอสีเหลือง นะก็ติดตาม Channel feelthai ใน YouTube อยู่นะครับ อย่าลืมสมัครคอมเมนต์ สมัครสมาชิกติดตามนะครับกดติดตามชวนเพื่อนติดตามแล้วก็ไลค์คอมเมนต์ด้วยนะครับถ้าคิดว่าคลิปพวกนี้มีประโยชน์นะครับพยายามทำให้มือใหม่จริงใครที่ขึ้นอยู่แล้วเยอะอยู่แล้วเนี่ยก็ เรื่องนี้คงไม่เป็นประโยชน์นะฮะ นี่ครับ A2 A2 นี่คืออนุสาวรีย์ดอนเมืองนะครับ Victory Monument ดอนเมืองเนี่ยตรงนี้เราขึ้นจากตรงนี้ไป สนามบินดอนเมืองได้นะครับรู้สึกจะ30 บาทครับนะฮะ นี่ครับ A2 นะครับ A1 ก็ไปได้ อ๋อเป็นรถมาปรับปรุงใหม่นะปรับใหม่ข้างบนเนี่ยเขามาติดแอร์เครื่องใหม่ นะครับสีขาวจั๊วเลย สาย3เนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดจะเข้า หมอชิตนะ เป็นรถเมล์ฟรีด้วยถ้าเป็นแบบ ไม่ปรับอากาศนะ นี่ก็ถ้าไปหมอชิตหรืออีกทางหนึ่ง นอกจากจะไปขึ้นแท็กซี่แล้วเนี่ยตรงนี้มีวินมอเตอร์ไซค์นะฮะแล้วข้างๆวินเนี่ยแถวเนี้ยมันจะมีราคาติดไว้ว่าไปหมอชิตเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นฝั่ง เขาเรียกอะไรอ่ะฝั่งด้านที่จะออกไปทางด้านเหนือ นะครับเดี๋ยวถ้าไปดูฝั่งเข้าเมืองมั่ง ฝั่งนี้จะดูยากนิดนึงนะครับตรงนี้เป็นบขส.หมอชิตเก่า นะครับที่เขาทำเป็นโรงจอดรถไฟฟ้านะฮะ และด้านล่างเนี่ย ก็ ลงไปเนี่ยจะมีทางลง MRT แล้วก็ไปทางด้านนี้เนี่ยจะมีรถบัส เป็นจุดรถเมล์จอดเนี่ยไปทางด้านนี้จะมีจุดรถเมล์จอดขึ้นรถเมล์ได้นะครับ ก็มีบางสายเนี่ยจะจอดตรงนี้นะฮะแต่ถ้าเอาให้ครบจริงๆเนี่ย เดินไปหน่อยนะครับตรงหน้าธนาคารทหารไทยตรงนั้นรถเมล์จะจอดทุกสายที่ผ่านตรงนี้ นะอันนั้นจะเดินสัก200 เมตร300 เมตรนะฮะ ขึ้นตรงนี้หรือเรียกแท็กซี่อย่างเงี้ยก็ได้ครับ หรือลงต่อ MRT ก็จะมีรูให้มุดอยู่แถวนี้ครับ แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์นะครับอย่างเห็นเนี่ยเขาติดต่อคุยราคา ก็ไปได้นะครับแล้วก็มีแท็กซี่มาจอด นะครับก็ไปแท็กซี่ได้แล้วแต่นี่ครับ เขาไปแล้วนะครับก็มีมอเตอร์ไซค์วนเข้ามาจอดอย่างนี้ นะฮะ ไม่รู้ข้อมูลตรงนี้เป็นประโยชน์ไหมถ้าเป็นประโยชน์ช่วย บอกคอมเมนต์นะครับด้วย ฝั่งตรงนี้เนี่ยจะมีที่จุดจอดรถตู้นะหมายถึงว่าถ้าใครต่อรถตู้เข้ามาที่มาตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมาจอดกันตรงนี้นะครับเพื่อจะ ต่อรถ bts ต่อ MRT นะฮะ อันนี้เป็นด้านที่มองไปทางด้านนอกเมืองนะครับด้านนี้จะเป็นด้านที่เข้าไปในเมืองเป็นทางสะพานควาย อนุสาวรีย์ชัยนะครับ ตรงนี้ให้ดูเนี่ยจะมีราคามาตรฐานวินมอเตอร์ไซค์ติดอยู่นะฮะตรงนี้ ให้ดูอ้างอิงตามราคานี้นะครับ แต่อาจจะมีบวกลบเพิ่มขึ้นก็ดูสภาพด้วยครับว่าข้าวของหรืออะไรต่ออะไรเยอะไม่เยอะอะไรต่ออะไรนะครับนะฮะ
ประมาณ 300 เมตร ร้านส้มตำเด้อจะอยู่ด้านซ้ายมือครับ
ก็เอาตั๋วออก
ถึงแล้วครับ ร้านส้มตำเด้อบรรยากาศร้านก็จะออกแนวอีสานร่วมสมัย
นี่เดี๋ยวมาดูตรงนี้เพิ่มเติมอีกนะ
ตกแต่งร้านได้เก๋มากๆเลยเด้อ
นี่ครับ ก็ยังอยู่ฝั่งเข้าเมืองครับนะฮะ ตรงนี้ก็มีตำรวจมีอะไรถามได้นะครับตรงนู้นเนี่ยทางลง MRT นะด้านนู้น นะครับที่เป็นรูตรงนั้นเนี่ยลงไป นะครับ ก็เป็นข้อมูลนะครับการเดินทาง สำหรับใครที่มากรุงเทพนะครับมือใหม่ ก็วิธีต่อ รถตรง bts หมอชิตครับผม แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับฝากชวนเพื่อนๆมากดติดตามโดยขอบคุณมากครับผม FWDLTHAI ครับ